สวัสดีครับ ผมศิธาสุธาวุฒินะครับ ครูผู้สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ จากโรงเรียนเสาไห้วิมลวิทยานุกูลนะครับ วันนี้จะมาพร้อมกับการนำเสนอสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ แบบระบบเทปคำบรรยายย้อนหลังตามประสงค์หรือ Course on Demand ฮะ โดยใช้ YouTube Playlist นะครับสำหรับรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ครับ ตั้งแต่เปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง มาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็เชื่อว่าคุณครูทุกคนรวมถึงนักเรียนเนี่ยน่าจะทราบกันดีถึงแนวโน้มของภาคเรียนนี้อยู่แล้วว่า การจัดการเรียนการสอนทั้งหมดเนี่ยจะต้องอยู่ในรูปแบบออนไลน์อย่างแน่นอน และมีโอกาสที่จะสอนออนไลน์กันทั้งเทอม หรือมากกว่านั้นอาจจะทั้งปีการศึกษาเลยก็ได้เช่นกันฮะ จากการที่ได้ทำการเรียนการสอนแบบออนไลน์มาในภาคเรียนที่ หนึ่ง มาประมาณระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่ามันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือจะมีนักเรียนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ไม่สามารถเข้ามาเรียนในรูปแบบออนไลน์แบบเรียลไทม์ตามตารางเรียนพร้อมกับเพื่อนๆได้ แต่จากปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็พบข้อได้เปรียบจากการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์อยู่ที่ว่าการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ในทุกคาบเนี่ยครูผู้สอนจะกดปุ่ม Record นะฮะเพื่อทำการบันทึกการจัดการเรียนการสอนของคาบเรียนนั้นไว้และทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอที่ได้ขึ้น ยูทูบ ดอท คอม ครับ เพื่อที่จะส่งคลิปวิดีโอจากคาบเรียนนั้นเนี่ยให้กับผู้เรียนที่ขาดเรียนในแต่ละคาบครับ สามารถมาเรียนย้อนหลังแบบ on demand ได้ ก็จะเห็นได้ว่ารูปแบบการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนนี้เนี่ยมีเพิ่มเติมขึ้นมาจากการเรียนการสอนแบบออนไลน์ที่ครูกับนักเรียนจะได้มาพบกันตามตารางเรียน ตอนนี้มีเพิ่มมาอีกรูปแบบหนึ่งก็คือแบบ on demand ที่เราตั้งใจไว้ว่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเรียนย้อนหลังให้กับนักเรียนที่ขาดเรียนในคาบเรียนเนี่ยได้มีโอกาสเรียนในเนื้อหาที่เหมือนกับเพื่อนๆที่เรียนแบบออนไลน์เลยนะฮะ โดยถ้าพูดถึงการจัดการเรียนการสอนแบบ on demand แล้วเนี่ยจะขอยกตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนแบบ on demand ที่เราสามารถเห็นภาพได้อย่างเป็นรูปธรรมในประเทศไทยนะฮะ โดยจะขอยกตัวอย่างของมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ จะเห็นได้ว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยมีการจัดการเรียนการสอนแบบ on demand มาอย่างยาวนานฮะ และเป็นระบบที่ดีมาก โดยมีระบบที่นักศึกษาเนี่ยสามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบ และระบบเนี่ยก็จะแสดงรายวิชาที่นักศึกษาคนนั้นเนี่ยจะต้องเรียน และนักศึกษาก็สามารถเรียนย้อนหลังในรายวิชาที่กำหนดนั้นได้เลย โดยในปัจจุบันเนี่ยมหาวิทยาลัยรามคำแหงมีแอปพลิเคชันสำหรับการเรียนการสอนแบบ on demand โดยเฉพาะเลยนะฮะ โดยมีชื่อว่าวิดีโอคำบรรยายย้อนหลัง Course on Demand M-Learning ที่ก็ยิ่งเพิ่มความสะดวกให้กับนักศึกษาที่มีความต้องการในการเรียนรู้แบบ On Demand ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ ตัดภาพกลับมาที่รายวิชาภาษาอังกฤษม สี่ นะฮะ ทางเราเนี่ยไม่ได้สร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาใหม่ แต่เลือก ยูทูบ ดอท คอม เพราะว่า YouTube เนี่ยสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย ทั้งจากแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ หรือจากคอมพิวเตอร์ก็สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ ยูทูบ ดอท คอม ได้เช่นกันนะฮะ เพราะถือว่า YouTube เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ที่สมาร์ทโฟนทุกเครื่องเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ และถ้าสมาร์ทโฟนทุกเครื่องสามารถเข้าถึง YouTube ได้เนี่ย นั่นก็หมายความว่านักเรียนทุกคนสามารถเข้าถึงเนื้อหาบทเรียนได้เช่นกัน โดยเราในโชคดีที่ว่า YouTube นะฮะมีฟังก์ชันอยู่ฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกว่า YouTube Playlist ซึ่งทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีกับ YouTube Playlist นะครับ เพราะว่าเราสามารถดูคลิปหรือฟังเพลงต่างๆได้จาก YouTube Playlist นะฮะ โดยที่คลิปเหล่านั้นเนี่ยจะถูกจัดเรียงให้เล่นต่อๆกันไปเรื่อยๆ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องคลิก next เลย และความโชคดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะอยู่ที่ว่าจากการที่เราได้บันทึกวิดีโอจากการจัดการเรียนการสอนเนี่ยที่ในตอนแรกๆเนี่ยมันมีคลิปอยู่ไม่กี่คลิปนะฮะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยคลิปการจัดการเรียนการสอนของเรามีมากขึ้นเรื่อยๆ และมากพอที่เราจะเอาคลิปเหล่านั้นเนี่ยมาจัดเรียงต่อกันให้เป็น playlist ครับ และตอนนี้มันจะไม่ใช่แค่ playlist ของเพลงครับ แต่มันจะเป็น playlist YouTube การจัดการเรียนการสอนของรายวิชาของเรานั่นเองครับ โดยในลักษณะการจัดทำ YouTube Playlist ของรายวิชาของเราเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับสิ่งที่ YouTube มีก็คือ landing page ที่เรียกว่า YouTube Learning ก็คือเป็นเพจหนึ่งของ ยูทูบ ดอท คอม เนี่ยแหละฮะ โดยจะเอาคลิปความรู้ต่างๆนะครับ มาจัดเรียงให้เล่นต่อๆกันไปในลักษณะคล้ายกับบทเรียนที่เล่นต่อเนื่องกัน ส่วน playlist ของรายวิชาของเราก็เช่นกันครับ โดยทางครูผู้สอนเนี่ยจะมีการจัดเรียงเนื้อหาไว้ตามลำดับการจัดการเรียนการสอนตามตารางเรียน และให้สามารถเล่นต่อเนื่องต่อกันไปเรื่อยๆครับ โดยภาพที่เห็นเนี่ยเราจะเห็นว่าทางด้านขวามือเนี่ยจะมี panel ที่ลักษณะคล้ายกับสารบัญที่ผู้เรียนเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าคลิปตอนนี้อยู่ในบทเรียนที่เท่าไหร่แล้ว และบทเรียนต่อๆไปเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง โดยรูปแบบการรับชมแบบ playlist เนี่ยจะช่วยลดปัญหาที่ผู้เรียนเนี่ยจะเบี่ยงเบนไปดูคลิปอื่นๆที่ YouTube ขึ้นมาแนะนำนะฮะ แล้วก็เด็กนักเรียนเนี่ยจะโฟกัสอยู่กับเนื้อหาที่กำลังเรียนอยู่ตอนนั้นนั่นเองครับ สำหรับความตั้งใจในการพัฒนานวัตกรรมในครั้งนี้เนี่ยก็คือตั้งใจที่จะอำนวยความสะดวกและเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับนักเรียนที่ไม่สามารถเข้ามาเรียนแบบออนไลน์ได้นะฮะ ดังนั้นการวัดและประเมินประสิทธิภาพสื่อรวมถึงการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเนี่ย ทางเราก็มีความคาดหวังว่านักเรียนที่ถึงแม้จะเรียนแบบ on demand เนี่ยไม่ได้เรียนกับคุณครูแบบ real time ตามตารางเรียนเนี่ยเขาก็ยังคงมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีเทียบเท่ากับนักเรียนที่เข้าเรียนแบบออนไลน์ และผลมันก็ออกมาเป็นแบบนั้นจริงๆครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่ามีสิ่งที่เกินคาดขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ YouTube Playlist ที่ได้สร้างขึ้นมาเนี่ย ตอนแรกมีความตั้งใจจะให้เป็นเพียงแค่ช่องทางให้กับนักเรียนที่ไม่สามารถมาเรียนแบบออนไลน์ได้ แต่ผลที่ออกมาเนี่ยพบว่า YouTube Playlist ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยยังมีผลดีกับนักเรียนที่เข้ามาเรียนออนไลน์แล้ว แต่ยังมีความต้องการที่จะทบทวนความรู้ พวกเขาก็ยังสามารถเข้าไปทบทวนความรู้จากคาบเรียนที่ได้เรียนไปแล้วได้เช่นกัน อีกทั้งยังรวมถึงนักเรียนจากต่างโรงเรียนนะครับที่เรียนในเนื้อหาเดียวกัน รวมถึงผู้ที่สนใจในเนื้อหาการจัดการเรียนการสอนครับ ก็สามารถใช้ YouTube Playlist นี้เนี่ยในการเรียนการสอนในการเรียนรู้เพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันครับ